นอนครับพายน้ำจุดเกิดอุ๊ยวิ่งติดอะไรในเรา ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันบอกแล้วนะ นั่นไงนั่นไงมาหาเราสักด้วย เกชาเกชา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  ยาวไปหรอกพี่ ปัง เออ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  เออยังครับยังยังยัง ยังยังยังเอายังเราเดี๋ยวยัง ยังครับผมยังใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ยังครับยัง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  ปังหนึ่งไม้ครับผม ยาวไปครับผม กลับมาเล่นที่เดิมต่อ เขาขึ้นรถแล้วนะตัวเธอ หลอกหลอกว่าจะขึ้นครับไม่ขึ้นหรอก นี่ไงไปลุมแล้ว โอ้ยเกอิชาเสียเชิงอีกแล้ว <laughs>